เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand แฟร์ๆนะครับ
คุยทุกฝ่าย
2 วันรัฐสภาได้อะไรจบหรือไม่แฟร์ๆนะครับฟังฝ่ายค้านไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในทีนี้เราจะไปกันที่
คุณวิรัต รัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลกันบ้างนะคะมาฟังมุมมองวิปรัฐบาลกันบ้างว่าจะประเมินอย่างไรค่ะ
เอาละครับ
จบไหมได้อะไรบ้างสักครู่ค่ะ
สักครู่หนึ่งไปกันที่คุณวิรัต รัตนเศรษฐ์สักครู่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ประธานวิปรัฐบาล
ไปกันที่คุณวิรัต รัตนเศรษฐ์นะคะประธานวิปรัฐบาลนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวิรัตครับ
สวัสดีครับผมวิรัตครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับผมจะตั้งคำถามเดียวกันกับที่ตั้งเอากับทุกฝ่ายนะครับ2 วันรัฐสภา ได้อะไรแล้วมันจะจบไหมเชิญครับคุณวิรัตครับได้อะไรแล้วมันจะจบไหมเชิญ
เชิญค่ะ
ถ้าเผื่อถามว่าได้อะไรไหมผมก็คิดว่าได้มากพอสมควร
ครับ
อย่างน้อยๆก็ได้สะท้อนปัญหา ความรู้สึก ทุกมุมมองไม่ว่าจะเป็นของผู้แทนฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวุฒิสมาชิกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน ที่สะท้อนปัญหาให้คณะรัฐบาลได้ฟัง แล้วก็เราก็จะมีเหตุและก็มีผล แต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้แล้วก็เห็นชัดเลยก็คือ ได้ส่วนหนึ่งก็คือว่า หลังจากเปิดสมัยประชุมในเดือนหน้าแล้วเนี่ย
ค่ะ
น่าจะ มีการพิจารณา กฎหมายการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
แล้วก็มีแนวโน้มว่าก็น่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีก็คือ
ครับ
น่าจะสามารถ นำมาผ่านรัฐสภาได้
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ได้
ครับ
ส่วนที่หลายท่านบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ คือถ้าเผื่อตั้งโจทย์ว่านายกต้องลาออกถ้าเผื่อต้องมาตั้งโจทย์บอกว่าไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรหรอกมันก็กลับไปมือเปล่ารัฐบาลเราก็คือเราได้มีโอกาสได้สื่อ กับบรรดาพี่น้องประชาชนบอกเหตุและผล
ครับ
ก็เหมือนที่คุณดนัยติดตามมา2 วันนะฮะก็คล้ายคลึงกันนะฮะ
ครับ ครับ ครับทีนี้เรียนถามนิดนึงนะฮะที่บอกว่าไอ้สิ่งที่น่าจะได้เพราะมีสัญญาณที่ดี เรื่องแก้รัฐธรรมนูญน่าจะผ่านทีนี้ไอ้ที่ผ่านเฉพาะ แก้มาตรา256ตั้งสสรไม่รวมถึงยติแก้เป็นรายมาตราด้วยใช่ไหมครับเฉพาะยตินั้นยติเดียวใช่ไหมฮะ
ครับเมื่อวานนี้ตอนที่ผมอภิปรายสรุปหลังจาก
ครับ
ของท่านสุทินเนี่ย
ครับ
ผมก็ได้บอกว่าหนึ่ง ถ้าเราจะนำเอาในส่วนของ การที่คณะรายงานของคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยก็เข้าได้แล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อมีความจำเป็นอยากจะได้อีกชุดหนึ่งของไอลอซึ่งจะครบกำหนดประมาณวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้
ครับ
ซึ่งจะเป็นการตอบรับออกมาตามกำหนดการที่ทางสภากำหนดเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็น่าจะเป็นอาทิตย์ถัดไป
ครับ
แล้วเราก็จะได้มีโอกาสได้พิจารณากันทั้ง 7 ฉบับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเผื่อทั้ง 7 ฉบับเนี่ยอันที่หลักการใกล้เคียงกันเลยก็คือ 3 ฉบับก็คือฉบับที่ 1 ของทางฝ่ายค้าน
ครับ
ที่แก้สสล256 ที่มีสสลแล้วก็แก้
ครับ
256 แล้วก็ฝ่ายรัฐบาลก็เหมือนกัน
ครับ ครับ
แล้วก็ส่วนของไอลอ
ครับ
ก็จะเป็นการมีสสลแล้วก็แก้
ครับ
256 แต่ในละเอียดปลีกย่อยนั้นอาจจะแตกต่างกัน
ครับ ครับ ครับ
อืม
ในส่วนของที่เป็นย่อยๆ272 279อะไรเนี่ย มันก็อยู่ใน เป็นลูกของในส่วนของทั้ง3 ร่างนี้อยู่แล้ว
ครับ โอเค
อืม
ก็ถ้าเผื่อเราผ่านเอา3ร่างนี้มาเราทำอันใหญ่เลย
ครับ ครับ
อันเล็กก็ปัดตกไป
ค่ะ
ครับ
ผมคิดว่าน่าจะผ่านทั้ง3ร่าง
น่าจะผ่านทั้ง3ร่างก็คือ ร่างแก้256ฉบับของรัฐบาลฉบับของฝ่ายค้านและรวมถึง ร่างฉบับของไอลอถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ครับส่วนรายมาตรา2 272 279อะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อไทยเขาเสนอกันเข้ามานั้น ก็คิดว่า จะพักไว้ก่อน ถูกไหมฮะ
คือไม่ได้พักนะฮะก็คือผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะก็คราวแรกที่เสนอขึ้นมาผมก็ยังทักท้วงเลยบอกว่า
ครับ
ไอ้คู่แรกที่เรามาด้วยกันน่ะที่ระหว่างท่านกับของผมอยู่นะมันไปดีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่มาทำเป็นปีกย่อย
อืม
ครับ
มันซึ่งคือถ้าเผื่อมองแล้วนะก็คือว่ามาสร้างความยุ่งยากมาสร้างปัญหาเ
อืม
ครับ
พิ่มขึ้นมาอีก
อืมอืม
แล้วในขณะเดียวกันอย่างที่ผมได้แจ้งให้กับหลายๆท่านทราบก็คือ
ครับ
ถามว่าทำไมจึงต้องตั้ง กรรมาธิการก่อนรับหลักการ ก็เพื่อที่จะให้สวนี้ได้มีโอกาสได้มาดูได้ศึกษาว่าทั้งสองร่างเนี่ยมีความเหมือนและมีความแตกต่างกันในจุดตรงใด
ครับ
ไม่ได้มาศึกษาแต่วันนี้เราพอเราทำร่างรายงานออกมาเสร็จมันเป็นรายงานที่เป็นแนวทางในการที่จะตัดสินใจว่าจะรับหลักการไหมไม่รับหลักการไหมเพราะ
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
เหตุอะไร
ครับ ครับครับเมื่อสักครู่คุณสุทิน เสนอทางออกดังนี้ครับเสนอว่า ในเบื้องต้นนายกรับปากให้ชัดได้ไหม แก้รัฐธรรมนูญ สองส่วนส่วนแรกก็คือ256ตั้งสสรส่วนที่2ขอแก้รายมาตราเจาะเฉพาะ272ปิดสวิตช์โหวตนายกของสวก่อนเมื่อผ่าน3วาระก็ขอให้นายกไขก๊อกลาออกเลยแล้วก็ให้รัฐสภา
อืม
โหวตเลือกนายกคนใหม่
อืมเข้ามาดำเนินการ
เป็นไปได้ไหมครับเป็นไปได้ไหมฮะ
คือผมเรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็แก้256แล้วก็มีสสร แล้วพอเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ท่านจะต้องตัดสินใจแต่การแก้รัฐธรรมนูญเราแก้อยู่แล้วแต่การที่จะให้นายกลาออกนี่ท่านได้ยินมา2
ครับ ครับ
วันก็ถ้าฝ่ายค้านขึ้นก็บอกว่าขึ้นต้นมาก็ต้อง
ลาออก
นายกลาออก
อืมใช่
แต่ถ้าเผื่อเป็นสสฝ่ายรัฐบาลหรือเป็นในส่วนของวุฒิสมาชิก
ฮะ
เขาก็บอกว่านายกควรอยู่ต่อ
อืม
ฮะ
เพราะสิ่งที่ออกมานั้นน่ะถ้านายกลาออกก็เป็นเพียงแค่ลดกระแสข้อเรียกร้องของคนกลุ่มหนึ่งผมใช้แค่คนกลุ่มหนึ่งเลยก็ว่าได้
ครับ
อืม
แต่เรามี67 ล้านคนนะ
ครับ
เราจะไปฟังอะไรกับคนกลุ่มหนึ่งแล้วจะต้องมาบีบบังคับให้ลาออกถ้าอย่างนั้นถ้าผมถามกลับว่า
ครับ ฮะ
แล้วถ้านายกลาออกแล้วเขาเลือกกลับมาใหม่อีกเนี่ย หยุดประท้วงหยุดทุกอย่างเลยไหม
ครับ
ก็
อืม
ไม่มีใครพูดเนี่ย
อืม
อืม
ก็เราก็เป็นเรื่องอย่างนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ด้วยเคารพด้วยเหตุผลเนี่ยว่า
ครับ
อย่างวันนี้เนี่ยเราก็ พยายามทำหน้าที่ของการที่เป็นวิปรัฐบาลแล้วก็
ครับ
ดูแลรัฐบาลอย่างดีที่สุด
ครับ
ในขณะเดียวกันเราก็รู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับบ้านกับเมืองวันนี้ มันก็อยู่ที่ อาจจะเป็นเขาเรียกว่าไงความไม่เข้าใจ
อืม
ต่างวัยกันก็ว่าได้
อืมครับ
<chuckles>
ก็ใช้คำนี้แล้วกันฮะ
ใช่ใช่ใช่ช่องว่างระหว่างไว้เอา
อืม อืม
ครับครับทีนี้ดูไปดูมาสถานการณ์เนี่ยนะฮะมันแก้เฉพาะรัฐธรรมนูญอย่างเดียวนะมันไม่พอที่จะลดกระแสนอกสภาแล้วล่ะมันต้องทำอย่างอื่นควบคู่กันไปด้วยตั้งคณะกรรมการมันก็เป็นเรื่องระยะยาวพูดกันตรงๆนะฮะ
อืม
ดังนั้นฟังไปฟังมา2
ครับ
วันรัฐสภาท่าทางจะออกจากวิกฤตไม่ได้สิครับฟังไปฟังมา
อืมมันไม่น่าจะจบใช่ไหมคะ
ไม่น่าจะจบนะฮะ
อืม
ไม่น่าจะจบ
ค่ะคุณ
ก็วันนี้ปัญหาผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า อย่างวันนี้เราก็ต้องหาใครฮะ เพราะว่าวันนี้นี่ผู้ชุมนุมกลุ่มประท้วงเนี่ยพอมาถึงเดินมาถึงดูคำสั่งจากไหนฮะดูคำสั่งจากมือถือมาดูแล้วอ้าวมาถึงจุดหมายนี้นั่งลง
อืม
ดูมือถือยืนขึ้น อ้าวมาถึงกลับ
ฮะ
ผมถึงบอกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังแล้วให้ลูกหลานเรานี่มาเดินออกข้างหน้า
อืม
เกิดเป็นอะไรหรือมีอะไรลูกหลานเรารับก่อนแต่ในขณะเดียวกันในกลุ่มผู้อยู่เบื้องหลังที่สั่งการทางมือถือเนี่ย
อืม
มีอยู่ผมว่าไม่เกิน5 คนหรือ10 คนเนี่ยสั่งซ้ายหันขวาหันวันนี้จะไปอนุสาวรีย์ชัยก็สั่งไปอนุสาวรีย์ชัย
อืม ครับ
พบกันอีก2 ชั่วโมงข้างหน้าอนุสาวรีย์ชัย
ครับ
พบกันอีก 2 ชั่วโมงข้างหน้าสยามสแควร์
ครับ ครับ ครับ
ถามคุณดนัยคุณอมรรัตน์ไม่สงสัยเลยบ้างหรือว่า
ครับ ครับ
คนกลุ่มที่สั่งตามมือถือเนี่ย ใคร
ครับ
ค้นหาให้หน่อยเถอะแล้วก็ถามกลุ่มตรงเนี้ยมันอยู่ตรงไหน
ครับ
แล้วทำไมจะต้องมาทำอย่างนี้กับลูกหลานกับเรา
ทีนี้ถาม
อ่ะ
นี่คือปัญหา
ครับถามคุณวิรัตนิดนึงรัฐบาลการข่าวของรัฐบาลฝ่ายความมั่นคงควานเจอตัวหรือยังครับคนที่สั่งการทางมือถือสั่งเจอหรือยังฮะเจอหรือยังฮะ
ก็ ผมคิดว่าเขารู้อะฮะตอนนี้ฝ่ายรัฐบาลน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะแต่
ฮะ
กำลังหาพยานหลักฐาน การที่จะเอาพยานหลักฐานจากสื่อโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ฮะ
ลองนึกภาพดูฮะว่า
ครับ
วันนี้พอเสร็จปุ๊บสั่งปุ๊บลบสั่งปุ๊บลบสั่งปุ๊บลบเนี่ย unsend ทิ้ง unsend ทิ้งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็เป็นการที่ยากแต่ก็พยายามไล่ทำอยู่ผมทราบอยู่
ครับ ครับ ครับครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราทำไงที่จะเอาไอ้ผู้ที่อยู่เบื้องหลังมา
ครับ
วันนึงก็ต้องเปิดตัวจนได้แล้วฮะ
โอเคครับ
อืม
ไม่ช้าก็เร็ว
ครับครับฟังไปฟังมาฟังไปฟังมาทางออกของสถานการณ์ในมุมมองของรัฐบาลของคุณวิรัตนะครับหนึ่งหาให้เจอคนสั่งการทางมือถือคือใครสองบนความเชื่อว่าถ้ารวบหรือจัดการไอ้คนที่สั่งการทางมือถือแล้ว
ครับ
จบ
ม็อบจะจบอย่างนั้นเชื่ออย่างนั้นใช่ไหมฮะ
คิดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เชื่ออย่างนั้นใช่ไหมฮะ
คือก็ไม่จบก็อาจจะต้องดีขึ้นแล้วเราก็ต้องทำความเข้าใจในส่วนของ
ดีขึ้น
อืม
ลูกหลานของเราที่ไปตามในส่วนตรงนี้
โอเค
บางครั้งเนี่ยเมื่อวานที่ผมอภิปรายไว้ก็คือ
ครับ
บางครั้งพ่อแม่ก็อาจจะไม่เข้าใจลูกลูกอาจจะไม่เข้าใจพ่อแม่เป็นการสร้างความแตกแยกของครอบครัว
ครับ
เป็นการทำให้สังคมไทยนี่มีปัญหา
ครับ ครับ
จากในส่วนของผู้ที่อยู่เบื้องหลังนี้ทั้งหมดนี่แหละครับ
ครับ ครับ
อืม
เราเคยเห็นไหมว่า
ครับ
อยู่ๆวันหนึ่งเนี่ย ลูกไม่เชื่อพ่อแม่
อืม
อยู่ๆวันหนึ่งเกิดสงครามระหว่างวัย
ครับ
แล้วอย่างในวันนี้เมื่อเช้าที่ดูข่าว
ครับ
อยู่ๆมีการตบตีเพราะ ไม่เคารพธงชาติอย่างเงี้ยมัน
ครับ
มีที่ไหนครับแต่ในอดีตแต่วันนี้เนี่ยมันจะเริ่มมีอย่างนี้เรื่อยๆ
ครับ
และในขณะเดียวกันเนี่ย
อืม
ครับ
วันนี้เนี่ย
ครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมประท้วง
ครับ
ที่มีผู้ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเป็นตัวชักใหญ่
อืม อืม
ในขณะเดียวกัน
อืม
ก็ยังมีกลุ่มที่ปกป้องจงรักภักดี ออกมาแล้วก็ออกมาเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็นับเป็นจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ผมคิดว่าวันหนึ่งเนี่ย ผมไม่อยากเกิดไม่อยากเห็นเนี่ยว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ว่า
ครับ
ระหว่าง กลุ่มผู้ประท้วงสองกลุ่มเกิดปะทะกันเนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้น
ครับ อืม โอ้น่ากลัว
แต่ก็พยายาม
ไม่อยากให้เกิด
น่ากลัว
ภาวนาว่า
เหมือนกันอืม
อย่าให้มีเลย
น่ากลัว
ค่ะ
ครับ
อย่าให้เหตุการณ์มันบานปลายไปถึงขนาด
ค่ะ
ครับ
นั้นเลย
ครับ
อืม
สิ่งที่เราจะต้องทำให้ดีที่สุดก็คือ
ครับ ครับ
ทำยังไงที่จะต้อง
ครับ
แยกสองฝ่ายออกแล้วให้มีความคิดปรับมาเป็นความเข้าใจปรับมาเป็นความรักกันเท่านั้นนะฮะ
ครับ ครับครับ
อ่ะพอเห็นทิศทาง
การตั้งคณะกรรมการเนี่ยที่เมื่อวานเนี่ยที่ผมเป็นผู้เสนอเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
ก็เป็นทางออกอีกทางหนึ่งแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ผล
ฮะ
100%
ฮะ
อืม
เพราะ
ฮะ
เราต้องได้รับความร่วมมือจากคนที่มาทุกๆคนทุกๆฝ่าย
ฮะ โอเค
อ่ะ
และก็คนทุกๆฝ่ายที่มาให้ความร่วมมือ
ครับ
ต้องมี
ครับ
ใจแน่วแน่เปิดอกคุยกันว่า
ครับ ครับ
จะแก้ไขปัญหาของประเทศชาติร่วมกัน
โอเค โอเค
อ่ะดูต่อกันไปดูต่อกัน
อย่างเงี้ยไปได้
โอเคเอาละครับ
ไปนะคะต้องรอดูต่อไปนะคะขอบคุณนะคะคุณวิรัตค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับคุณวิรัตครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ประธานวิปรัฐบาลนะคะคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์ค่ะ
ต้องย้อนคำพูดของคุณสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้าน
อืม
เมื่อสักครู่ครู่ใหญ่ๆคุณสุทินบอกว่า2 วันรัฐสภาไม่จบหรอก
อืม
ความรู้สึกส่วนตัวของคุณสุทินเชื่อว่าไม่จบ
อืม
กระทั่งถึงนาทีนี้ผมก็เชื่อว่ามันน่าจะไม่จบ
อืมถ้าฟังดู
เพราะรัฐบาล มีความเชื่อว่า มี mastermind
เออจัดการ mastermind
มีคนสั่งการทางมือถือ
เออ
และก็เชื่อว่า ถ้าจัดการกับคนที่สั่งการทางมือถือ
แล้วจะจบหรือดีขึ้น
แม้ว่ามันไม่จบแต่มันก็จะต้องดีขึ้นแน่ๆ
ขอเป็นเครื่องหมายคำถามต่อจริงหรือ
ถ้าบนหลักคิดบนชุดความคิดตรงนี้มันจะใช่หรือไม่สังคมก็คิดต่อกับเองก็แล้วกัน
มันคิดต่อได้เยอะนะเหนื่อยละกันอ่ะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาตามกันต่อค่ะ
นะ <laughs>